เออชอบ jaehyun อุ้ยรอยสักที่คออะ เจยอน Nuania สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania เย้ วันนี้นะคะเสียงเนี่ยอาจจะกล้องนิดนึงนะคะเนี่ยมาถ่ายวิดีโอนะคะในฟิตเนสนะคะฟิตเนสส่วนตัวที่บ้านของเนี่ยเองค่ะ ข้างหลังอาจจะแบบว่าค่อนข้างจะแบบรกนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเนี่ยจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ NCT หนึ่งสองเจ็ด เป็น unit ที่เนี่ยรอคอยด้วยใจจดใจจ่อด้วยแบบความแบบรักอย่างเต็มหัวใจนะคะทุกคนเพราะว่านี่ก็เป็นแฟนคลับ NCT หนึ่งสองเจ็ด เช่นกัน หลังจากทำคลิปที่แล้วนะคะ คลิป reaction เพลงใหม่ของ NCT Dream เนาะเนี่ยยังไม่ได้รู้จัก member อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาแก้ตัวนะคะใน unit ของ NCT หนึ่งสองเจ็ด นะคะ unit NCT หนึ่งสองเจ็ด เนี่ยเนี่ยสามารถจำสมาชิกได้นะคะ แต่ว่าไม่ทั้งหมดเช่นเดียวกันเนี่ยจำได้เป็น taeyeong นะคะ jaehyun แล้วก็ johny doyoung เนี่ยจำได้นิดนึงนะคะ แล้วก็มาร์คยูตะอะไรเงี้ยก็จะพอจำได้ ที่จำได้แน่เลยเนี่ยคือ taeyeong นะคะ johny คือจำได้นะคะ แล้วก็ jaehyun คือเนี่ยเป็น main jaehyun ทุกคนเนี่ยชอบ jaehyun เพราะว่าเป็นผู้ชายที่แบบน่ารักหล่อน่าเอ็นดูน่าทะนุถนอมตะมุตะมิมีทุกอย่างในตัวเขาแล้วจริงๆทุกคน jaehyun เนี่ยเป็นคนที่แบบไม่เหมือนใครทุกคนเป็นศิลปินผู้ชายเกาหลี kpop ที่เนี่ยแบบเห็นปุ๊บเนี่ยจำได้ปั๊บว่าคนเนี้ย jaehyun เป็นผู้ชายแบบหนึ่งเดียวในโลกหน้าแบบเนี้ยคือหนึ่งเดียวในโลกบุคลิกเนี้ยคือหนึ่งเดียวในโลกอาจจะเวอร์นะคะแต่ว่าเป็นความรู้สึกที่มาจากใจเนี่ยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเนี่ยจะกลับมาทำ reaction ของเพลงใหม่ของ NCT หนึ่งสองเจ็ด นะคะนั่นคือเพลง Punch ความหมายของชื่อเพลงนะคะ คือการต่อยนะคะทุกคนบอกเลยว่าต่อยฉันแรงๆ please กรุณาต่อยฉันแรงๆฉันอยากเจ็บตัว ก็เนี่ยดู teaser ไปแล้วนะคะทุกคน Player วัน Player ทู ทุกคนได้ดูป่ะทุกคนต้องได้ดูแน่ๆเลย ทุกคนต้องดูแหละนี่ก็ว่าเออนั่นแหละ แล้ว Player อันนึงอ่ะ อันนั้นคือแบบสะกดใจเนี่ยมากอย่าไปดูโปสเตอร์ของเพลงเพลงนี้นะคะ โปสเตอร์เนี่ยก็คือออกมาหลายลุคมากๆเลยนะคะ เท่าที่เนี่ยเห็นน่าจะประมาณเดี๋ยวเนี่ยขอดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวพูดผิดเนาะหนึ่งสองสามสี่ลุคค่ะทุกคนเป็นลุคที่แบบเนี่ยชอบมากมากแบบมากมากไม่ไหวแล้วนั่นก็คือลุคชุดดำทุกคนแล้วก็แบบแต่ละคนก็มีรอย paint ที่เหมือนรอยสักแต่รอยสักที่สะดุดตาเนี่ยมากๆคือรอยสัก jaehyun ทุกคนเออเราใช้คำว่า painting เนาะลุคมันก็ออกมาเป็นแบบผู้ชาย bad boy มีรอยสัก ซึ่งแบบมันกินใจเนี่ยมากเนี่ยแบบรักลุคนี้รักในลุคนี้มากไอ้แบบ jaehyun ทุกคน paint ที่คอแล้วแบบ อย่างที่เนี่ยแบบโดน V bts ตกอะขออนุญาตพูดถึงบางทันนะคะ ที่เนี่ยโดน V bts ตกนะคะ เพราะว่าด้วยลุค stage ของเพลง On นะคะ คือเนี่ยชอบผู้ชายมีรอยสักทุกคน คือมันแบบสไต ฉันมากเลยฉันจะตายฉันเห็นแล้วฉันจะตายฉันเห็นแล้วฉันเข่าอ่อนก็เลยเห็นโปสเตอร์ออกมานะคะเป็น jaehyun อะมีรอย painting เนาะตรงคอขึ้นมาอย่างเงี้ยได้แบบ คุณเอาใจและตัวและเงินฉันไปให้หมดเลยฉันถวายทั้งหมดนี้ให้คุณแล้วคือคุณหล่อมากลุคนี้ของ jaehyun คือแบบเป็นลุคที่เนี่ยแบบที่สุดของลุค K-pop Boy in my heart มันดีมากใจจดใจจ่อกับ MV เพลงนี้มากเลยนะคือเพลง Punch นะคะบอกเลยว่าต่อยฉันแรงๆเลยค่ะพี่ jaehyun เราจะเก็บอาการนิดนึงเราจะไม่บ้าผู้ชายนะคะทุกคนกลับมาตอนนี้นะคะประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะซึ่ง MV นะคะออกตอนสี่ทุ่มของเวลาประเทศไทยนะคะซึ่งเนี่ยได้เปิดเว็บไซต์รอไว้แล้วนะคะเนี่ยจะดูแบบเขาดาวที่แท้จริงตอนแรกเนี่ยว่าจะแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะถ่าย reaction กลางวันดีแสงได้สวยๆใช่ไหมคะแต่ว่าก็มานั่งคิดดูไม่เอาอ่ะกดเจอ spoil เล่น ไอ จี อยู่ไปกดเจอแบบ spoil อะไรอย่างเงี้ยแบบก็เลยแบบเอ้ยถ่ายเลยดีกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเวลาตอนกลางคืนนะคะทุกคนแล้วก็อาศัยมาถ่ายในฟิตเนสของห้องเรานะคะตื่นเต้นมากทุกคนคือแบบคือขอพูดความในใจนะคือเนี่ยตาม เอส เอ็ม นะคะตั้งแต่แบบ exo exo เป็นแบบบอยแบนด์ผู้ชายที่แบบลุคเขาโตอ่ะและพูดตรงนะคะเนี่ยเป็นคนชอบผู้ชายแก่กว่าโตกว่าอะไรอย่างนี้ให้รู้สึกว่า exo ลุคเขาดูโตมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาดูแบบ bad boy อ่ะซึ่งแบบ I love อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมี เอ็น ซี ที Unit ออกมานะคะหลังจากนั้นนะคะเนี่ยก็ติดตาม เอ็น ซี ที มาตลอดนะคะก็ติดตามตั้งแต่เพลง Seven Sense ของ เอ็น ซี ที U
같은 꿈 마치 날 부르는
แต่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกตัวให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยติดตามนะเรียกเป็น feel แบบตามห่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามเพลงตามอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงปะเนี่ยอยากทำ reaction ตั้งแต่เพลง Kick It มันเลิศมันปังทุกคนเพลง Kick It คือปังเสียดายทำไม่ทันทุกคนก็จะรู้ตัวว่าเอ้ยฉันมาทำ reaction ดีกว่าก็ตอนที่แบบยอดวิวขึ้นไปแบบหลายล้านแล้วเพราะว่าเนี่ยรู้สึกเป็นคนชอบแบบถ้าเราทำ reaction นะต้องทำ moment แบบ first impression จริงๆทุกคนคลิปเพิ่งออกแล้วก็ถ่ายเลยตรงนั้นเลยแบบที่แบบเราทำไปใน ก็อตเซเว่น ก็คือกรีดการ์ดวายตูมนะคะบอกเลยว่าอันนั้นนะคือความรู้สึกจากใจเราจริงๆค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามารอสี่ทุ่มกันนะคะทุกคนตื่นเต้นมากเลยขอไปทำใจก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวคนดูเขาตกใจเสียงกรี๊ดเราเดี๋ยวคนดูเขาฟังเราไม่ทันถ้าเราพูดเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยพยายาม calm down จะนั่งสมาธิก่อนแล้วค่อยมาดูนะคะทุกคนเดี๋ยวแบบมันจะวิดวายมากเกินไปมันจะไม่งามนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคนอีกแค่หกสิบวิเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นตอนนี้นะคะเรากำลังรอเขาดาวนะคะ โอ้ยตื่นเต้นจะบอกว่าเนี่ยต้องกรี๊ดดังมากๆแน่ๆเลยอะแล้วพ่อนอนอยู่ห้องข้างๆค่ะทุกคนไม่แน่ว่าแบบคลิปนี้แบบพ่ออาจจะเดินออกมาแล้วก็แบบด่าเดี๋ยวจะเมาส์ก่อน MV จะมานะคะจะบอกว่า johny เราก็ชอบนะคะเพราะ johny แบบเป็นผู้ชายแบบสูงแล้วก็บุคลิกแบบ bad boy อ่ะเนี่ยก็เลยชอบ johny เช่นกันนะคะส่วน taeyeong นะคะเนี่ยก็ชอบแบบความสามารถเขานะคะแล้วก็เสน่ห์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สุดของหัวใจก็จะเป็น jaehyun นะคะทุกคนมา เป็น feel เกมมาแล้วมาแล้ว โอ้ยคนเท่ ชอบสีผม taeyeong อันนี้มากโอ้ย taeyeong มีแบบเห็นกล้ามเลยอะ โอ้ยคนเท่ โอ้ย จะบอกว่าทุกคนอะลุคเมื่อกี้คือคือแบบดีมากลุคที่แบบเหมือนโดนต่อยอะยูตะ taeyeong ดีมาก เพลงดีมาก คนลุกเพลงดีมาก โอ้ jaehyun เพลงดีมากทุกคน โอ้ย johny โอ้โห johny ดีมาก เอาจริงป่ะ johny เป็นคนแบบใส่ชุดสีดำแล้วคือเข้ามากแล้วก็แบบยิ่งลุคที่แบบแต่งหน้าเหมือนโดนต่อยก็คือแบบ johny คือลุคยากุซ่ามาก เหมือนหัวหน้ายากุซ่าอะไรอย่างเงี้ย ฮ่า jaehyun เออชอบ jaehyun อุ้ยรอยสักที่คออ่ะ jaehyun jaehyun ดีมาก บีบาเด เพลงนี้ก็คือติดหูเอาจริงป่ะเพลงของ เอ็น ซี หนึ่งสองเจ็ดทุกเพลงคือติดหูฟังครั้งแรกก็คือแบบติดหูเลย taeyeong เมื่อกี้คือดีมาก taeyeong ไม่ใช่ taeyeong taeyeong เรียกชื่อให้ถูกก่อน เริ่มเริ่มเริ่มแบบ mix กัน ระหว่าง taeyeong กับ jaehyun เออลิ้นเริ่มพันกันละ โอ้ยดีมาก <gasps> taeyeong <laughs> หล่อมาก โอ้ยหัวแดงนี้ก็หล่อคนนี้น่าจะชื่อคนนี้ชื่ออะไรลืมชื่อไปละ อ่ะลืมชื่อละลืมชื่อละ ยูตะอันนี้ยูตะนี่ยูตะ โอ้ยบาดใจมากอย่ามองฉันแบบนั้นโอ้ยอย่ามองแบบนั้นอย่า อย่านั่งแบบนั้นโอ้อันนี้ doyoung เนี่ยชอบต่างหู doyoung มากดีมาก โอ้ โอ้ doyoung doyoung ดีมากอืม ตาตาตาอ่ะอ่ะอ่ะอินค่ะอินมากตอนนี้เพลงดีมากทุกคนหมายถึงว่าจังหวะเพลงคือแบบเลิศมาก ทรงพระเจริญมากเลยเนาะ <laughs> ชุดเนี้ย อย่าเพิ่งจบนะขอยาวกว่านี้ เออเออมาอีกมาอีก johny ลุคนี้ดีมากเลยอะลุคที่ใส่ชุดเหมือนนักขับรถอะ johny คือเหมาะกับลุคนี้เหมือนกันเฮ้ยทำไมอวย johny เยอะจังเลยอะเปลี่ยนเมนแล้วเหรอปรากฏว่าเปลี่ยนเมนเป็น johny jaehyun jaehyun ผมทรงนี้ jaehyun เออดีมากคนเออจบแล้ว คือแบบอยากจะอวยให้ครบทุกคนเลยนะที่บอกเลยว่าทุกคนคือแบบดีมากๆเลยนะคะ เพลงนี้คือติดหูมากๆทุกคนจังหวะเพลงคือดีมากตื้อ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 คือแบบ ฉันจะเปิดเพลงนี้ฟังทุกวันค่ะเพราะว่าเพราะมากค่ะเพราะเนี่ยเป็นคนชอบเพลงแบบว่ารีมิกซ์ดีๆแบบ อี ดี เอ็ม จังหวะฮิปฮอปอะไรเงี้ยเนี่ยจะชอบมากๆเลยในการเปิดในแต่ละวันนะคะแต่อยากจะบอกเลยว่า complete แล้ววันนี้นะคะได้เห็น jaehyun นะคะเท่าที่เนี่ยดูเมื่อกี้ผ่านๆก็คือเห็นลุคที่มีรอยสักที่คอก็จะเป็นพวกแบบลุคตอนที่โดนที่เป็นซีนโดนต่อยที่เป็นซีนแบบว่า close up อะไรอย่างเงี้ยค่ะซีนนั้นนะคะทุกคนหล่อหมดเลยนะคะโดยเฉพาะ taeyeong เนาะแท taeyeong ขอโทษนะถ้าเกิดพูดชื่อผิดไปนิดนึงคือเนี่ยเป็นคนแบบแยกประสาทเสียงของเกาหลีไม่ค่อยแบบเก่งนะคะมันจะวนปนกันค่ะว่ายงยองฮยอนฮยงฮยบฮยงฮยะฮยีฮยุอันนี้อาจจะผิดนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนอย่าเพิ่งว่าหนูนะคะ taeyeong นะคะในลุคที่โดนต่อยอะเอาใจไปเลยนะคะ doyoung เนี่ยชอบ doyoung ในลุคที่มีหูที่เป็นสายที่หูนี้นะคะ johny นะคะ johny ก็คือหล่อทุกชุดนะคะเนี่ยรู้สึกว่า johny เป็นคนที่แบบมีบุคลิกเฉพาะตัวแบบหน้าไม่ซ้ำใครจริงๆนะคะสำหรับ johny นะคะแล้วก็หน้าเล็กมากเลยแล้วก็ผอมแล้วก็ตัวสูงตัวเรียวมากนะคะส่วน jaehyun ของเราบอกเลยว่าชอบทุกลุคของเขา jaehyon ดีมาก jaehyon หล่อมากแล้วผมอะคือดีหมดทุกอย่างคือดีหมดผู้ชายคนนี้คือแบบ I love you you so perfect I love you three thousand ชอบ jaehyon มากอะ jaehyon ดีมาก jaehyon แบบดีมากดีแบบดีมากๆเลยโอ้โห เนี่ยอยากจะบอกว่าทำไมเนี่ยถึงไม่ตั้งใจดู NCT มาตั้งนานแล้วทำไมถึงฟังแค่เพลงผ่านๆคืออยากจะแบบด่าตัวเองมากเลยว่าทำไมเอาแต่ฟังแค่เพลงทำไมถึงไม่มาดูพอได้จะทำ reaction อะมีโอกาสนะคะได้ไปดูเพลง Kick It เนาะเพราะเนี่ยไปย้อนไปดูนะคะทั้งตัว MV เพลงเบื้องหลังตอนที่เขาร้องเพลงตอนที่เขาซ้อมเต้นเนี่ยชอบอะทุกคนคือแบบชอบบุคลิกทุกคนชอบความสามารถแล้วก็ชอบตอนที่เขาเล่นกันนะทุกคนน่ารักมากๆเลยนะเออแล้วแบบ jaehyon เนี่ยแบบ johny ก็ขี้เล่นแล้วแบบน่ารักคือเนี่ยก็ชอบผู้ชายขี้เล่นด้วยแหละเออฟินพอแบบเนี้ยได้แบบมาตั้งใจดูจริงๆเนื่องจากว่าเราทำ reaction เนาะเราก็เลยมีโอกาสได้มาตั้งใจดูเขาจริงๆมานั่งดู MV เขาจริงๆแล้วมันรู้สึกแบบดีมากเลยอะทำไมฉันถึงแบบมาตั้งใจดูตอนนี้คือแบบช้าไปแล้วนะเว้ยควรตั้งใจดูตั้งนานแล้วอะฟินมากเลยวันนี้นั่นแหละค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะบอกเลยว่ารอ NCT นะคะมีคอนเสิร์ตที่ไทยเมื่อไหร่เนี่ยจะไปแน่นอนทุกคนเราหลงรักแล้วเราชอบแล้วจริงๆนะคะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะอาจจะพูดมากนิดนึงนะคะก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะทุกคนเมาในความหล่อค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะทุกคนพูดเร็วอีกแล้ว บ๊ายบาย
한방 펀쳐 다 휘청거려 해머 아웃 날려 Cause I'm a clean fighter.